คลองคอยน้ำขึ้นมานะครับ นี่เลย สวัสดีครับพาลองทำ Channel นะครับ วันนี้ สืบเนื่องมาจากมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ช่วง เทศกาลปีใหม่แล้วก็ปัญหาโควิดในตัวเมืองนะครับ กลับมาเที่ยวต่างจังหวัดจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้มาเยี่ยมมาดูทุ่งนานะครับ ที่ พ่อผมได้ทำเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศนะครับ วันนี้พ่อเขามาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้าปากข้าวนะครับ เตรียมหว่านปุ๋ยนะครับ ข้าวตอนนี้อายุประมาณ2 เดือนนะครับ มาดู บรรยากาศธรรมชาติต่างจังหวัดกันนะครับ ไปกันเลย ที่นานะครับก็จะติดกับคลองชลประทานนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ สะพานมันพังนะครับ ช่วง น้ำท่วม ใหญ่นะครับ ช่วงน้ำท่วมใหญ่เนี่ย น้ำมา แรงมาเยอะมามากจนเซาะ สะพานตรงนี้พังไปเลยนะครับ เป็นประตูน้ำพังไปเลย นะครับ คลองชลประทานเป็นคลองค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ประมาณความกว้างประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ลึกประมาณ 5-6 เมตรเลย นะครับ ตอนนี้ข้าวก็ อายุข้าวประมาณ2 เดือนนะครับ ประมาณ2 เดือนละนะครับ ก่อนที่จะหว่านปุ๋ยนะครับ ก็ต้องสูบน้ำ ให้ท่วมขังในนาข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังสูบน้ำเข้าไปในที่นานะครับ นี่นะครับสูบจากคลองชลประทานนะครับ ก็จะฝังท่อไว้ใต้ถนนนะครับใต้สันคลองตรงนี้แหละนะครับ ก็จะใช้เครื่องคูโบต้านะครับ สูบน้ำจากคลองทอยน้ำขึ้นมานะครับ นี่เลย น้ำในคลองก็เหลือไม่เยอะนะครับ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดู ในนาข้าวเลยนะครับ นี่คือข้าวอายุ2 เดือนนะครับ เดินมาถึงกลางที่นาแล้วนะครับ นาก็จะมีคันนาขั้นนะครับเป็นล็อกเป็นล็อกเพื่อสะดวกในการบริหารจัดการในเรื่องของน้ำนะครับ ที่นาก็ ยาวลึกลงไปนะครับเดี๋ยวเราเดินตามลงไปดูนะครับ พื้นที่รอบนอกนะครับข้างๆผืนนาของพ่อนะครับ ก็จะมีเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับเกี่ยวแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ทำใหม่นะครับ ที่นาแถวภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็จะส่วนมากจะเป็นนาหวานนะครับ เป็นนาปังก็คือเป็นข้าวอายุสั้นนะครับ ตรงนี้เป็น โรงเรียนทุ่งทรายวิทยานะครับ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนมัธยมนะครับ อยู่ใกล้ๆกับที่นานี่แหละครับ สมัยก่อนก็มานอนนานะครับอ่านหนังสือสอบอยู่ที่นี่แหละครับ ครับผมตอนนี้ผมเดินมาจนสุด ที่นาแล้วนะครับ ยาวมากลึกลงมาประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ <laughs> พื้นที่ทั้งหมด15 ไร่นะครับ นี่นะครับ ผมเดินมาจากตรงโน้นนะครับเถียงนาอยู่ตรงโน้นนะครับ นะพ่อเดิน นำหน้าไปแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ เถียงนากันนะครับ ตรงนี้ จะเป็นน้ำจากสันคลองนะครับที่สูบ เป็นคลองย่อยนะครับแบ่งระหว่างสองที่สองแปลงนะครับ เห็นหลักแดนไหมครับ ทีนี้พอน้ำ สูบน้ำจากคลองมาใส่คลองย่อยนี่เต็มก็จะทอยนะครับ ทอยน้ำตรงนี้ไปโน่นนะครับ ด้านบนนะครับ ขึ้นไปนะครับตอนนี้ อันนี้กำลังหอบ ขี้หยักไย่พวกสาหร่ายออกจาก หัวพญานาคนะครับ มันจะได้ไม่อุดตันน้ำจะได้ไหลสะดวกนะครับ นี่นะครับ สูบน้ำครั้งหนึ่งจะใช้รถ ไถนะครับ ทอยน้ำเนี่ย2 เครื่องเลยนะครับจากคลอง ลงมา ทุ่งนาแล้วก็ คลองย่อยตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้อีกเครื่องหนึ่งสูบ ทอยขึ้นไป หัวนานะครับด้านบนสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา สูบน้ำทอยจากที่นาตรงนี้นะครับเพื่อให้ดันขึ้นไปข้างบนดันไม่ไหวนะครับ มันสูงจัดนะครับ ก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ สิ้นสุดแค่นี้นะครับสำหรับคลิปพามาดูไร่ดูนานะครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพาลองทำ Channel แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ